วันนี้มัวแต่ไปนั่งหาแรงบันดาลใจไม่ต้องทำงานหรอ จะสู้ไหม ไหวหรือเปล่า
อาจารย์ครับ WorkfromHome นาน ๆ แรงบันดาลใจหายทำยังไงดีครับ
เวลา WorkfromHome แล้วแรงบันดาลใจอ่ะมันค่อยๆหายไปเนาะ วิธีที่สำคัญเลยนะ อย่าไปหาเลยแรงบันดาลใจอ่ะ หาใจบันดาลแรงเถอะ ถ้ามัวแต่ไปหาแรงบันดาลใจอ่ะ บางทีอ่ะมันไม่ทันอ่ะ มองหาเลยว่าใจเนี่ยแหละ มันจะบันดาลแรงได้จากไหนอ่ะ ใจของเราอ่ะมันจะเคี่ยวเข็นให้ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆมันออกมาได้ยังไงอ่ะ เพราะเชื่อเถอะว่าใครๆก็เป็น มันเป็นทั้งโลกอ่ะ วันนี้มัวแต่ไปนั่งหาแรงบันดาลใจ หาไม่เจอแล้วไงอ่ะ ไม่ต้องทำงานหรอ ให้ใจของเรามันผลักดันอ่ะ ถามใจตัวเองเลยว่าเราอ่ะจะสู้ไหม ไหวหรือเปล่า แล้วเชื่อไหม ไม่ไหวก็ต้องไหวอ่ะ ผลักดันความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองออกมา ด้วยวิธีไหนหรอ ท่องเว็บได้นะ คือเข้าเว็บไปดูว่าวันนี้มันมีอะไรใหม่ๆบ้าง มันมีความคิดสร้างสรรค์อะไรบ้าง เข้าเว็บไปดูว่าตอนนี้ใครทำอะไรที่ไหนยังไง แต่ดูในมุมของความสร้างสรรค์นะ อย่าไปดูในมุมที่มันจะไปปิดโอกาสของเราไปอ่ะ ออกกำลังกายบ้าง ต่อให้มันอยู่บ้าน WorkfromHome ตลอดเวลา ออกไปไหนไม่ได้อ่ะ ก็เดินมันรอบเตียงเรานั่นแหละ เดินมันรอบบ้านเรานี่แหละ เราจะรู้เลยว่าพอเราได้ออกกำลังกายอ่ะ สารในร่างกายมันหลั่งอ่ะ มันทำให้มันสดชื่นขึ้น มันเฟรชขึ้น มันรู้สึกดีขึ้นกับตัวเองอ่ะ แล้วกลับมานั่งทำงานใหม่ เดี๋ยวใจบันดาลแรงมันมาเองอ่ะ เอาใจเราอ่ะไปบันดาลแรง แล้วก็หาคำตอบให้ตัวเองเยอะๆ ว่าวันนี้งานอ่ะสำคัญกับเรายังไงบ้าง ดีใจกับตัวเองซะ ที่เรายังมีงาน ดีใจกับตัวเองที่วันนี้เรายังอยู่ในสถานการณ์ที่มันดีกว่าคนหลายๆคนน่ะ และเอาตรงนี้แหละมาบันดาลแรงของเราให้มันเดินต่อไปได้
ติดตามเรื่องราวดีๆที่หาไม่ได้จากที่ไหน ต้องพอดแคสต์ ApailuckTan เท่านั้น ฟังต่อได้ที่ SoundCloud Spotify และ Podbean ศีลเสมอแล้วเจอกัน เอ ApailuckTan